นี่คืออะไรเนี่ย คล้ายกับ วิธีหลอมดาบเลย
ใช้ได้นี่ คณิตฟิสิกส์เคมีบ้านเดียวกันถือว่าท่านมีสายตาเฉียบแหลมครั้งที่แล้วที่ข้าพาท่านไปเปิดหูเปิดตาคือเคมีวันนี้จะสอนคณิตศาสตร์ให้ท่านดูให้ดีนะ อันนี้
อืม
เรียกว่าสมการคณิตศาสตร์ อ่านตัวเลขอาราบิกพวกนี้ตามค่าก่อนนะ
อ๋อ
4
4
นี่คือ35
35
นี่คือ2
2
94
เออ
สัญลักษณ์นี้มันหมายถึง
12
ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ
ไก่ฟ้ากับกระต่ายอยู่โครงเดียวกันด้านบนมี35ตัวด้านล่างมี94ขา ตอบว่า ไก่ฟ้า23กระต่าย12
อ๋อไก่กระต่ายในกรงเดียวกันเหรอแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อืม จะบอกเจ้าว่าข้าคิดอย่างไรนะ
เอาละเอาละไม่ต้องไม่ต้องไม่อยากฟังทนฟังไม่ได้ ข้าไม่ถนัดคณิตศาสตร์
อ๋อ
ภาษาอังกฤษข้าดีภาษาอังกฤษข้าดีมากเลยข้าไม่เชื่อหรอกว่าภาษาอังกฤษท่านก็จะได้
ภาษาอังกฤษเหรอใช่ที่เจ้าพูดครั้งก่อนหรือเปล่า Abandon
สวรรค์ ทำไมท่านถึงจำได้ทุกอย่างเลย นี่ท่านเก่งเกินไปแล้วนะ ถูกต้อง Abandon ท่านคัดตามก่อนเถอะ
แล้วคำนี้หมายความว่าอย่างไร
คำนี้เหรอ
อืม
หมายความว่าละทิ้ง
ละทิ้งเหรอ ดังนั้นตอนนั้น เจ้าจะละทิ้งความรู้สึกของข้ากับเจ้าเหรอ
ท่านราศีอะไร ถึงเจ้าคิดเจ้าแค้นแบบนี้